อย่างไม่ครับ
ตอนนี้เราถึงห้องซ้อม อ่า เพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศห้องอัดเป็นห้องซ้อม อ่า ใช้สองห้องข้างในที่ตรงนักร้องยืนแม่อุ้มกับท่านในเขือเบิงจะเทื่อ อาจารย์สวัสดีครับก่อน อาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่หน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ อ่า ชมหน้าอาจารย์นักดนตรี คือมื้อนี้ซ้อมอยู่ห้องอาจารย์ยง อยู่หม่องที่น้องยูเคยมาอัด เพลงเป็นประจำ
วันนี้วันนี้วันแรกเลยนะครับ ที่เราอัดเสียงเพลงน้องยูเพลงแรก เพลงพระธาตุหลวง สิบเก้ามีนา
โอ้มื้อนี้มันบ่โอ้ความทรงจำมันแจ้เยอะ
วันนี้ครับ ครบรอบ
แท้ ยู สวัสดีค่ะก่อน ยูกิ สวัสดีค่ะเพิ่นใกล้เพิ่นใกล้อีแล้วเลยเด้
สวัสดีค่ะ เรือยัง
อู้ เพิ่นนั่นวังหนึ่งไฟมันดับพึบ แต่ว่าเรา
เป็นยัง
แต่ว่าระบบอ่ะ มันจะไม่ได้ยินเสียงนะคะแม่แม่
ไม่ได้ยินเพราะเราจะได้ยินแค่ในเอียร์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ได้ยินแต่เสียงกลอง
แมน
ได้ยินแค่เสียงกลองครับผมที่เหมือนก็
นักร้องก็มาอยู่ซุ้มอาจารย์ยงแล้วเปลี่ยนซุ้มจากหมองหันมา ไว้ทั้งพี่ แต่ก่อน หมองทางยังไปห้องน้ำ
แต่ก่อนอยู่หัน
บรรยากาศดีมากค่ะ บ้านยงน่ะบรรยากาศดีค่ะเบิ่งบักม่วงดูดวงปีนี้ไหม
สิไปขอแล้วมาเฮ็ดอันย่ำกินอยู่
ให้แล้วให้อยู่
เนี่ย
อันนี้
มะม่วงเนี่ยน่าทานมากอันมะม่วงแก้ว
บะม่วงแก้วขมิ้นขมิ้นแก้ว
อ๋อ
อันพุ่นน่ะน้ำดอกไม้
เอามาฝัก มาฝักโปะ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 
ที่ที่ที่ แม่ขอแล้วมาย่ำสู่กินไหม
แล้วบอกเอาอยู่ จะค่อยย้ำเดี๋ยว
แม่ตอนเนี้ยอยากกินแฮง
โอ้ยคนที่ซ้อมแล้ว
เออนี่ล่ะซ้อมแล้วนี่ล่ะ
เออบะม่วงโดกแท้แต่ว่าจะให้เด็กๆกินหมูกระทะกันค่ะ เพราะว่า
ฮะกินอยู่ไส
แล้ว อยู่นี่แหละ แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนที่กินอย่างเพราะว่าตอนตอนแรกเขาจะว่าสิลาบเป็ด
ทูยูทู
ยงว่าบ่มีคนลาบให้แม่สั่น
กินหมูกระทะเลย
กินซ้อมแล้วมั้
เข้ากับบรรยากาศดี
ซ้อมแล้วพวกเราก็หาแนวเขา
ที่สุดมันแบบ
ฝนตก
น้องยูผมสีดำสวยมากค่ะอายิ้มให้แม่แม่กัน
ชาม
ผมสีดำค่ะ หน้าเป็นอาหมวย
ทีแรกอันตอนที่ย้อมอันอันมาซาน
อัน เออนั่นแหละ
อันแม่แม่ตอนที่ย้อมไปว่างันงาน เอ ซี ซี อันแม่แล้วอันใช้แชมพูปิดอันปิดงอกให้หนูแล้วบัดนี้มันมันเลยด่างเป็นคือจังคนแมว
เมื่อ
คือจังแมวดำลายเสือ
เมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้ใหม่แล้ว
มันเป็นมันด่างหมองนี้แล้วก็เลยอันสังเกตดูมันทำไมหนูได้เก็บผมแล้วก็แบบมีคนไปเมนว่าเออน้องอันเก็บผมทรงนี้มันบ่ได้มันมันบ่ชินตาที่จริงแล้วก็คือมันเกิดจากสาเหตุที่
สีผมมันด่าง
ผมมันด่างมันก็เลยปล่อยบ่ได้ตา <laughs> มันก็เลยต้องเก็บผมแล้วก็กลับมารอบนี้แม่ก็เลย
ตอนนี้สลวยสวยเก๋แล้ว เหมือนคนสูงสุขภาพดีเนาะ
ว้าใส่ทีเมนฉ่ำหนูใส่หมดซ่องกลัว
ใส่เลยเพราะว่ามันนั่นเอา
แล้วก็อัน
พูดถึง
อัน
ทั้งอันสเปรย์บำรุงแล้วก็อะไรอันแนวอันอีกวิตามินแล้วก็อันนี้
พูดถึงหมูกระทะคือดีดดังคักแทนลูกสาวสัน
อ่ะ อันนั้น
แม่นกว่ะ
อันนี้แม่แม่แม่เอาสีสียอมเลยมาครับ
เอาสีเลยมันก็ธรรมดาแต่มื้อนั้นเป็นแชมพูปิดหงอกเพราะคิดว่าเออมันมีอยู่ของแม่ไหม <laughs> ก็เลยว่าได้ก็
อ๋อ เออเพิ่นซื้อมาใหม่บ่ได้เอาของเจ้าของ
หมอซื้อมาเติมกันคิดว่ามันมันจะไม่เสียเหมือน
ไม่แต่แต่ผมหนูอันอัน
แต่ทำสีดำยังไงไม่เสียหรอก develop มันแค่หกเปอร์เซ็นต์
แต่ผมหนูข้างหน้ามันอาจจะ ข้างหน้ามันอาจจะบางแต่ว่าข้างหลังมันหนามาก
develop มันแค่หกเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ
มันไม่เสียเหมือนเราทำสีพวกนั้น
อ๋อปกติพวกอัน อู้แต่สีอันนั้นหนูก็ย้อมอยู่สามเทื่อพุ่นนะ ย้อมสีอัน
แมวดำไล่เสือลูกสาวช่างพูดดีแท้
ย้อมย้อมสีม่วงอันแมันบ่หนูย้อมสีม่วงมันบ่ตอนไปพอดี สีอัน สีม่วงชมพูแล้วก็รอบสองก็มาย้อมมันมันบัดนี้มันเฟดเหลืองแล้วแม่ก็เลยมาย้อมสีเทาออกเขียวให้
เพิ่น
บัดนี้มันกับเฟดเหลืองอีกก็เลยไปย้อมน้ำตาลออกชมพูมันก็เลยแดงเป็นแร่เอียวอยู่ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วก็เฟดเหลืองอีกคือเก่า
ละเอียด ละเอียด
ก็เลยมาย้อมสีนี่
เอาขึ้นนั่งไกลกันเถอะนะเฟียมมันอยู่คนละเฟียมข้านหันแม่มาเพีย
นั่งพากันอยู่วังหัน
นางพาอยู่แม่กำลังสูหลีกันอยู่
ไอ้โซเลียเลี้ยงอย่างเรื่องผู้สาวบ่
ว้า
บ่ล่ะเออคนเลยเรื่องงานนี่ล่ะ
เดี๋ยวงานก็ไม่อยู่ได้กิน
เออ
การเสียมต่อช้าจะช้านิดนึงค่ะเพราะว่าเราอยู่
เอา
กลางโคก
เราอยู่กลางอัน
อัน บรรยากาศบ้านนั้น
ว่าเปลี่ยนไปหลายเนาะสำหรับบ่มาดู
อาจารย์ยงมันเป็นแบบ เป็น feel คาเฟ่ไหม
เปลี่ยนแปลง
คาเฟ่แบบแม่เรายังเปิดร้านอยู่มั้ยนี่แต่ว่ามันฝนตกแบบพรำๆแบบ
นี่แม่ว่าคนสุกี้นะเขาเจ้าเซระบบโดนอยู่
ฝนตกแบบ
สีแล้วแล้วเพิ่นเอื้อนเลยเด้ล่ะแม่เออว่าสิยางมาเอื้อนได้เนี่ย
ติ เอาไปขนาดนั้น
ไป
ฝนลิ้นฝนตก อ๋อคือเป็นหาวหาว
อย่ามาโซอย่ามาโซต่อ
ไป
สายฝน
ไว้ผมยาวๆนะลูกสาว
หนูจะไว้เหมือนตอนนั้นแรกๆแม่ล่ะบังคับตัดแต่เกียนหนูแบบงอแงให้ว่าบ่อยากตัดมันยาวหอนนี่
มันยาวแล้วมันนั่น อันนั้นยากยาวหลายกับอะไรยาวย้ำยาวก็
ยาวหลายเฮ็ดผมยาก
ย้ำยาวไอ้เฟิร์สละบอกตัดเลยนะ
เออพี่ขอลองซ่านลูกตัดให้
เฟิร์ส พอนี้พ่อน้องตัดกันนั่นเริ่มยาวแล้วไปค่ะอันนี้ก็ไว้ยาวค่ะ
ซ่า
<laughs> เจ้าหญิงแอเรียล จะฝ้าวเดี๋ยวจะแค่ได้กินดอก แมนบักม่วงบ้านเราแบบต้นน้อยๆมันดกคัก
มันยอน
มีไหมต้นนี้แม่ปีกายนี่บ่มีหน่วยได้เนี่ยหน่วยบ่ดกป่านนี้เบิ่งปีนี้เบิ่งนู้นล่ะเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่สัว เป็นปุ่มอยู่ว่า
อันนี้ก็น่าอร่อย
อันนี้แต่สมแห้ง
อันนี้อกล่อง
อกล่องเหรอ
นะครับ
อันนั้นอ่ะอันนั้นมันเป็นสี สีไม่เหมือนอกล่อง เมื่อแม่น้ำดอกไม้บ่ชัด
บ่มีอยู่ร้อยเอ็ดก็บ่มีครับ
มาแล้วมาแล้ว
ของช่วย
หน้าบ้าน
มาแล้ว
โอ้ตัวนั้น
มาแล้ว
เบิร์ดครับมหาจักรก็บ่มีตอนนี้ครับ
มา แล้วเถิบเข้าไปเดี๋ยวจะนั่งไลฟ์ตรงนี้
ตอนนี้ แผนสองคือแรงเขาพิษณุโลกวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
อีหยังจัน
เหลือตอนนี้เหลือไม้จอให้แฮดตัวหนึ่ง
ไม่ให้หัดตัวหนึ่ง
แรงเขาไปร้านเอทีโปซาอยู่พิษณุโลกครับ
ประมาณสี่พันถึงหกพันเนี่ยมั้งตัวนี้
สี่พันสี่พันนิด
ประมาณนี้ครับ
เรือยังก็ไม่ให้แฮท
ไม่ครับ
เอาตะกี้มีบ่สัน
มันก็
ๆพอมี ใส่ไม้อ่ะ
บ่มีใส่ไม่อย่างอื่นที่ว่ามันประเภทของมัน
ใส่
อ๋อโอเคไปดูเลยถ้าอะไรขาดอาจารย์ถ้าอาจารย์ถ้าอุปกรณ์ที่ไหนวันนี้เราซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกนะคะเป็นเป็นอีหยังคะอาจารย์
ใส่ไม้จอแล้วก็ไม้จอ วันเมื่อวานนี้ไปซื้อสายสัญญาณใหม่ครับสายพวกสายพวกหัวอุปกรณ์แล้วก็เครื่องสำรองไฟเนี่ยครับเครื่องสำรองไฟสองตัว
ตัวไหนเอาไปฉายเบิ่งด้วยเถอะ
นี่ครับสำรองไฟแล้วก็สำรองไฟที่ mix เวลาไฟดับอ่ะ mix จะไม่ดับครับนี่ตัวนี้
อืม
ตัวหนึ่งยังไม่เปิดครับ ตัวนี้จะมาใช้กับอุปกรณ์เครื่องดนตรีทุกอย่าง
โอเค รอบคอบมากเลิศเลิศ
ครับเพราะว่า
มัน คันไฟดับจะว่ากระชาก
เวลา เวลาโชว์เนี่ย
แมน
ไฟบ่ฮะ
คันไฟดับคือสิบ่ดับ
เครื่องมันจะไม่ดับสักอย่างเลยบนเวทีอุปกรณ์เครื่องดนตรีทุกชิ้นจะไม่ดับครับ
อ่า อ๋อ
คือ
อืม
ถ้า พี เอ เปิดขึ้นมาปุ๊บเล่นต่อได้เลยครับไม่ต้องมาโหลดอะไรใหม่สักอย่างครับ
อินทผลัมแวะมาชมที่สวนป้าค่ะเดี๋ยวไปค่ะไป
ต้องต้อง save ต้อง
แจ้งอ่ะ
ต้อง save อุปกรณ์ไว้ครับ
เฮ้
สาม
เฮ้
ถ้าดับปุ๊บ
เฮ้
บ่บ่ต่ำก็หาหน้าที่ รูดไปนะครับ
อ่า
อันนี้ปุ๊บสายแลนก็ต้องเชื่อมใหม่มาแหละครับทุกอย่างก็ต้องโหลดใหม่แต่ว่า
อ่าอ่าโอเค
เขาซื้อตัวใหญ่ไปเลยจบนะ
ซื้อไปเลยค่ะอาจารย์อันใดที่มัน
เปิด ประตูเปิดประตูคอยเบิ่งครับ นั่นใส่มิกเลยครับ
นะคะขออนุญาตเข้า
อ๋อคือจังไฟดับหลังงานนี่คือ
แม่ครับพอเขามาดับอุปกรณ์เขาสิบ่ดับอย่างเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตัวน่ะ
แม่
ตัวไหน
สีฟ้า
ตัวนี้
ที่ไฟสีฟ้าว่ะ
อืมตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ลองขอเบอร์
ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะว่าอุปกรณ์มันเยอะมากมายเราก็
ไฟอันนี้เนาะ
เยอะครับเปิดเข้าไปในห้องอัดยิ่งเยอะนะครับ
มันอาจจะรกนะครับพื้นที่ พื้นที่มันแคบ
เปิดเปิดให้แม่เปิดให้แม่บ้าง
แคบมาก
อาจารย์หันใจออกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์ก็จังเถื่อกันอย่างจองจำอยู่ในห้องน้อยๆยังสิสวัสดีค่ะให้กำลังใจหน่อยนะคะเหมือนแบบ อย่าตื่นเต้นนะเคยเล่นแต่เวทีแต่มาอยู่ในห้อง
วันนี้วันนี้เราอยู่ในห้องแคบกันมากครับ
น้องยูต้องหันข้างกันเลย
เออสู้ๆค่ะสู้ๆ
หนูเห็นว่า
นี่ค่ะเราจะประมาณนี้เขาจะไม่ให้เราได้ยินด้วย
เออได้ยินแล้ว
จะเปิดน่าจะเปิดได้
เช็ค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 
จะได้ยินแต่เสียงกล่องเนี่ยว่าสั่นเพิ่นว่า
ได้ยินไหมคะข้างในค่ะ
กีตาร์เสียงดีนะครับ
นั่นน่ะ
เสียงดีครับชัด พอวางไหน
ก็ชัดดีอยู่ ว่าใช่ใช่ว่า ปลายมันแข็ง
ปลายมันแข็ง มัน
มันเป็นว่า
มันเป็นน้ำ character กีตาร์ครับถ้าสิอยากได้กีตาร์แบบสำเนียงหมอลำเลยต้องเป็น Strat แบบนี้ครับ
Fender ครับ
นี่
โอเค
นี่น้องใส่กีตาร์ทรงนี้ตอนนี้ครับนี่
อ่าอ่าครับ
มันสิเล่นมันสิซาวเสียงใหญ่ๆแน่
อ่าอ่า
อ่าเล่นหมอลำก็อาจสิบ่บ่สำเนียงบ่ดีปานใดแต่ว่าถ้าเล่นเพลงวาไรตี้คุ้มๆอ่ะ
อ่าอ่า โอเคเข้าใจละ
จบ แต่ปัญหาคือมันหนัก
แม่อย่าปิดอะไรนะคะ
เอส เอ็ม
สี่กิโลครับกีตาร์
ไม่ปิดค่ะไม่ปิด
ตัวไหน
แม่นโคตรหนักเลยครับ
แต่ว่าส่งปวดเหี่ยวกับสิแม่ผู้อื่นถือเนี่ย
เปล่า
ก็เกรดเอ
เอา สักเพลงก่อนทำมอนิเตอร์ทำน้องยูในหูอ่ะน้องยูฟังแล้ว
พ่ออย่าบังมานั่งลง
คือฟัง
มาเห็นหน้า
ฟังเอานะ
ผู้แสดงใจไปใส่
ไม่เห็นด้วยพี่กันแล้ว
ฟัง
ค่ะ
ฟังว่า
ให้เกียร์ให้เราหนึ่ง
อันไหนที่มัน
มันห้องอัดนะคะผู้ใดถ้าผู้ใดคุ้นเคยก็จะรู้ว่าเฮามาบ่อยห้องอัดห้องนี้แล้วมาแปรสภาพเป็นห้องซ้อมค่ะตอนนี้
อยากได้เอออยากได้รถ ที่อย่างต้นไม้
มินิมินิของเขา
แล้วก็
ก็จะแย่กันนิดนึง
แล้วก็บอกบอกพี่ใหญ่เอาเดี๋ยวพี่ใหญ่จะเอาขึ้นเอา
ค่ะ
ได้ได้
ลงให้
โอเคค่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเอียเนี่ย เจ้าเห็ดทนให้น้องไป
ยังเพราะว่าข่อยบ่รู้ว่าหูฟังเราใส่ตัวใด
เดี๋ยว อ๋อโอเคจะเห็ด
เอาซะก่อนตัวใด
มาเอาเพลงช้าก่อน ไอ้ตรงนานเท่าไหร่ก็รอน่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวให้กีตาร์โซโล่ก่อนน้องยูค่อยเข้า
ค่ะ
สักรอบนะครับ
คิดถึงคนสวยอยากอยู่นานๆแม่อุ้มมาดังมุมมุมนี้
วันวันวัน มือเล่นล่าสุดกำลังมาเหรอ feel โคตรดีเลย เติมแห้งกว่านั้น